จึงได้ว่าสิมาเบิ่งปลาข่อน น้ำบกปลากะหมด เออเป็นอะไรเนาะนี่เนาะ น้ำหมดปลากะหมดปลามาปล่อยกะบ่น้อย โอ้ยดิ้นแดวแวอยู่ ตาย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  โอ้ ไปใส่ซะหมด มันอยู่ไกลทางบ่ คนจังได้มาเอาไป บ่สมเอาปลามาปล่อยจักเม็ดบ่นี่แหม ว้า โอ้น่ะ